วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของสกินปืนที่ไม่ควรจะมีใน Free Fire นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะบั๊กหรือเป็นเพราะ จี เอ็ม ตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะ มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นครับ สกินนี้มันอยู่ในตู้สุ่ม อี โว รอบล่าสุดที่ผมเพิ่งลงรีวิวไปนะฮะ ซึ่งตอนสุ่มเนี่ยผมได้เลือกที่จะรีวิวปืนสีม่วงนะครับ เพราะว่ามันบวก damage สอง reload หนึ่ง และพอเอาไปใช้งานจริงเนี่ยก็ happy ดีนะ มีความสุขกับสกินนี้ดีนะฮะ
Okay.
แต่พอลงคลิปไปปุ๊บเนี่ยมีคอมเมนต์จากน้องๆหลายคนพิมพ์เข้ามาว่าพี่ครับมันมีสกินที่โกงกว่านั้นอยู่ในตู้นี้ฮะ ผมอ่านแล้วก็เอะใจว่ามันจริงหรือเปล่าก็เลยไปสุ่มมาเพิ่มนะครับ ซึ่งก็ไม่แพงเท่าไหร่กดไปไม่กี่ทีก็ได้พิมพ์เขียวแล้ว ผมก็เลยเอาไปแลกเจ้าสกินสีฟ้าอันนี้มานะครับ สกินนี้มันบวกลั่นหนึ่งแม่นยำสองลบ reload ตอนแรกที่ผมไม่เลือกรีวิวอ่ะเพราะว่าผมไม่ชอบปืน reload ช้า ก็เลยไม่ได้เอาสกินนี้นะครับแต่ว่าพอลองสุ่มมาแล้วเอาไปใช้งานจริงอย่างที่น้องๆเขาบอกเนี่ยก็ปรากฏว่ามันโกงจริงๆครับ เป็นสกินที่ไม่ควรจะมีอยู่ใน Free Fire เลย มันโกงยังไงไปดูกันฮะ ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะลองยิงให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเจ้าปืนนี้มันลั่นขนาดไหน ค่าสถานะมันคือลั่นหนึ่งนะฮะอ่ะมาดูความลั่นหนึ่งกันเนี่ยฮะลั่นหนึ่ง คือดูจากความลั่นเนี่ยมันไม่น่าจะใช่ลั่นหนึ่งแล้วนะ ผมว่ามันน่าจะลั่นสิบนะครับอันนี้ คือมันลั่นแบบรัวมากอะ่ะเนี่ยสมมุติเราวิ่งมาเจอศัตรูนะเรากระโดดเข้าไป แป๊บเดียวหายอ่ะ อารมณ์เหมือนระเหยแน่นอนนะครับ เนี่ย ยิงไม่ทันจะถึงหนึ่งวิกระสุนหมดแม็กแล้วอ่ะคุณผู้ชม มันใช่ปืนลั่นหนึ่งจริงๆเหรอเนี่ยน่าจะลั่นสิบไม่ก็ลั่นร้อยนะครับแม่ คือถ้า จี เอ็ม เขาจะใส่มาให้ลั่นขนาดเนี้ยถามว่าปืนระยะประชิดกระบอกอื่นๆจะมีใครเล่นกันไหมอ่ะพวกลูกซองอะไรแบบเนี้ยผมว่าไม่น่าจะมีนะ ไม่รู้มันเป็นบั๊กหรือเขาตั้งใจให้เป็นแบบนี้นะครับแต่ส่วนตัวผมคิดว่ามันน่าจะเป็นบั๊กแหละเพราะปืนที่มัน โอ พี ขนาดนี้ไม่ควรจะมีอยู่ในเกม Free Fire นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองเปรียบเทียบแบ่งครึ่งจอให้คุณผู้ชมดูนะครับดูความลั่นระหว่างปืนเวกเตอร์ที่ไม่มีสกินด้านซ้ายกับความลั่นของปืนเวกเตอร์ที่บวกสกินลั่นหนึ่งด้านขวาเปรียบเทียบกันดูเองนะฮะว่ามันโอเวอร์ขนาดไหนผมจะใช้ตัวละครที่ไม่มีสกิลในการทดสอบด้วยนะครับจะได้เห็นว่ามันเป็นเพราะสกินปืนจริงๆ เนี่ยแหละครับสกินปืนที่ผมบอกว่าไม่ควรจะมีในเกม Free Fire นะครับเพราะว่ามันโกงเกินไปนั่นเองถ้าเกิดว่ามันลั่นได้ขนาดนี้ถามว่าคนที่เขาไม่ได้เติมสกินปืนเนี่ยใครจะมาสู้ครับเนี่ย สายฟรีนี่คือเลิกคุยเลยนะเจอเวกเตอร์สกินนี้เข้าไปอ่ะอันนี้แค่การเปรียบเทียบในโซนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะลองใส่เจ้าสกินนี้ไปลงใน สี่ วี สี่ ดูนะฮะว่ามันลูดทีเดียวศัตรูแตกจริงหรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือสกินปืนใหม่เวกเตอร์หางมังกรสีฟ้านะครับ เป็นสกินปืนที่ไม่ควรจะมีใน Free Fire เลยนะ ค่าสถานะลั่นหนึ่ง แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ยนึกว่าลั่นสิบนะครับ กดไปเนี่ยไม่ถึงวิรูดหมดแม็กจริงๆ เดี๋ยวเรามาลองยิงอัดใส่คนดูนะ ว่าไอ้ความลั่นระดับเนี้ยมันจะทำให้ศัตรูงงได้ขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องเล่นแบบจังหวะทีเผลอ จังหวะออกไปปุ๊บรูดหมดแม็กปั๊บอะไรอย่างนี้วันนี้มากับหนูแป้งแล้วก็แจ็คกี้ด้วยนะครับ เราค่อยๆดันไปนะ ผมจะพยายามเล่นแบบดักมุมตึกนะครับ รอจ้าเอ๋ แหมแต่ว่าฝั่งนู้นเหมือนจะไม่บวก เสียงอยู่ด้านหน้า เอ้าแจ็คกี้ มันแคมป์บ้านคุณผู้ชม ขวามา อาจารย์เอ๋หนึ่งแม็ก มีเจ็บแน่นอนจังหวะนี้น่าจะปั๊มอยู่ แต่ผมเข้าชาร์จไม่ได้นะ และใครคนเล่นกายกรรมอะไรบนหลังคา กระโดดไปกระโดดมา รอก่อนดูแป้ง อุ้ย thank you เอากระสุนมาเสิร์ฟให้ อาจารย์เอ๋ตัวเอง วิ่งเข้ามาบ้านแบบนี้ เต็มคาราเบลเลย
มันเต็มคาราเบลเลยใช่ไหม
เห็นไหมลูดไม่ถึงวิ มีร่วงนะครับ ขอแค่เล็งให้โดนพอ เหลืออีกสามคน อุ้ย เล่นปืนระเบิดเหรอ มาดิ ปรับล้ม เหลือสอง หยอดระเบิดไว้ก่อน เคลียร์พื้นที่ ลูดตามไปดิ เจ็บ ลูดตามไปดิ หมดตี้ ไม่ถึงเสี้ยววิอ่ะคุณผู้ชมเห็นไหม คือถ้าเกิด จี เอ็ม เขาไม่ปรับมันลงนะ ผมบอกเลยว่าลูกซองก็อยู่ไม่ได้อะ ต่อให้เป็นซองยาวอัพเลเวลสามเต็มเนี่ย ก็สู้เวกเตอร์คู่ลำบากนะครับ สมมุติว่าต่างฝ่ายต่างออกมาเจอกันตรงกลางแล้วยิงใส่กันอย่างเงี้ย คือปืนอันเนี้ยมันได้เปรียบกว่าอยู่แล้วนะ มันกดหมดแม็กปุ๊บล่วงเดี๋ยวนั้นเลยอะ ล่วงแบบไม่ทันตั้งตัวบอกเลย เนี่ยครับ ดูจากจำนวนลูกกระสุนในแมกกาซีนก็ได้นะ มันแบบบรึบ เสี้ยววิจริงๆ คือไม่รู้ว่าทีมงานเขาคิดได้ไงนะ ปล่อยสกินนี้ออกมาให้ได้ใช้เนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือตั้งใจนะครับ ถ้าเกิดว่าตั้งใจนี่ก็แย่แหละ ซ้ายคนหนึ่ง ทำไมใช้ปืนพกอ่ะ นี่นายแอบเก็บตังค์ไปซื้อเวกเตอร์อย่างนั้นเหรอ หยอดระเบิดไปเช็คก่อน โดน ตามมาลู่ซ้ำ เนี่ยไม่ต้องเข้าเต็มก็ได้นะครับ ขอแค่โดนถักๆอ่ะมีแววร่วงสูง วันนี้ผมใส่ตัวนิกิตามาด้วยนะ ช่วยแก้ปัญหาเรื่องการ reload ช้าของปืนนี้นะครับ
Okay.
แล้วก็ลูกกระสุนสิบห้านัดสุดท้ายมันจะแรงขึ้นด้วย แล้วมาย่ออะไรเพื่อ ย่อเคารพศพเหรอ วิ่งไปไหนแล้วอาเยง อาเยงหรืออาเยง ชื่ออ่านยากจัง เหลือสอง หนึ่งสองไม่ถือว่าลุม เสียงอยู่ข้างในเนี่ย ก่อกองไฟเหรอ เจ็บดิ อันนี้แค่ตักขากนะ ออมซ้ายมา ล้ม เสี้ยววิพอ มาดึงเพื่อนดิ มาดึงเพื่อนดี หมดตี้ ปักธงโชว์ตึงไปหนึ่งที เนี่ยไม่ต้องแบบว่าอะไรมากนะครับ ขอแค่เล็งไปกลางๆให้มันโดนตัวศัตรูอะเฉียวๆก็ได้ ไม่ต้องโดนเต็มๆหรอก ล่วง ล่วงในเวลาอันสั้นน่ะ คือผมเชื่อว่าหลังจากคลิปนี้ออกไปเนี่ย จะต้องมีคนดูบางส่วนเนี่ยไปสุ่มสกินปืนนี้มาใช้กันแน่นอนนะครับ โกงซะขนาดนี้ใครละจะไม่อยากได้ใช่ไหม แต่ก็เผื่อใจไว้นิดนึงละกันนะฮะ เผื่อว่า จี เอ็ม เขาปรับ nerf ลงเนี่ย เราก็อาจจะต้องเสียเพชรฟรีนะครับ อาจจะได้แค่ลั่นหนึ่งที่มันไม่ได้เวอร์เหมือนแบบเนี้ย ยังไงก็คิดดูดีๆก่อนละกันนะฮะ แต่ส่วนตัวผมว่าเขาต้องปรับแหละ เขาคงไม่ปล่อยให้เป็นอย่างนี้หรอกใช่ไหม จี เอ็ม ถ้าเกิดว่าปล่อยเป็นแบบนี้ก็แย่แล้ว มันก็จะโกงไปแล้วนะ ขวามาหนึ่ง อุ้ย ไอวอลอัดหน้า ไอ้บ้าเอ้ย รูดไม่ได้
First blood.
สกินดีแต่พี่รูดไม่ได้น้อง ถอยมา ทีมนู้นเขาก็เล่นตึงเกิน นึกว่าลงแรง ผุบผุบโผล่โผล่นะเราอ่ะ มีไอวอลอัดหน้าอีก อุ๊ย อาเย้ง เอ้า หนูแป้ง หนูแป้งตัวตึง ล้มดังตึงเนี่ยแหละ ปรับ เนี่ย ลูดไม่ถึงเสี้ยววิอ่ะคุณผู้ชม เฮ้ย ปรับ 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 อุ้ย มาสอง ไอ้นี่ก็ผุบผุบโผล่โผล่ล่วงไปดิ ไม่ต้องโดนเต็มๆนะ ขอแค่เฉียวๆ
Double kill.
ปรับ เออ
Triple kill.
โอ้ ไอ้บ้า เอ้ย โดนเอดับ ไอคนนี้ที่ไม่ซื้อปืนเกมที่แล้วนี่ หรือว่าเขาเก็บเงินไว้ซื้อ เอ ดับคู่ รอบนี้เลยมาพร้อมอาวุธครบมือเลย ไม่เป็นไรครับ เงินยังเยอะอยู่ยังซื้อปืนใหม่ได้ ก็ต้องบอกว่าใน สี่ วี สี่ เนี่ย มันน่าจะเป็นปืนที่ โอ พี ที่สุดไปแล้วนะครับ ใครที่จะลงแรงด้วยปืนนี้ก็รีบๆเลยนะ นาทีทองนะฮะ สกินที่แบบว่าเวอร์สุดตั้งแต่มี Free Fire มา สมดุลเกมอยู่ตรงไหนถามจริง เออ ลืมไปเกมนี้มันไม่มีสมดุลนี่หว่า เกมมันแปลกๆตั้งแต่ว่าปืนมี skin แล้วนะครับ มาลุยกันหน่อยเพื่อน สามต่อสอง skin เราก็เกรียน ถ้าแพ้เขานี่ไม่ใช่เรื่องนะ แพ้เขานี่แย่เลยนะ ปืน god ขนาดนี้ รอตั้งรับแล้วกัน ซ้ายหนึ่ง ระวังเอดับคู่ เอาแจ็คกี้
First blood.
โอ้ไม่รู้จะช่วยยังไงเลย เขารู้ว่าเราจะเล่นปืนใกล้หรือเปล่าเนี่ย ลูกซองเหรอเพื่อน หลังมา ล้มสอง เอ้า โอ้ มาอยู่มุมนี้ ไอ้บ้าเอ้ย เจอเอดับซูมสุด scope เข้าไปไม่รู้จะสู้ยังไงเลย ผมว่าเขาน่าจะต้องรู้แหละว่าผมเล่น skin โกงนะครับ เขาก็เลยถอยไปเล่นระยะไกล เวกเตอร์พอเจอไกลๆก็ไปไม่เป็นเหมือนกัน คือมันเหมาะแค่ยิงคนนะครับ ถึงแม้ว่าศัตรูลง ice wall เนี่ย ถ้าเราเอากระสุนใน magazine ไปเจาะ ice wall พอ ice wall แตกปุ๊บ เราเนี่ยจะเป็นคนตายแทนนะครับ ปืนนี้ถึงมันจะลั่นก็จริงแต่ไม่เหมาะเจาะ ice wall เลย เหมาะจะอัดใส่คนเท่านั้น มาเอาหน่อย สามสาม และ ซ้ายมาหนึ่ง sniper นะ นั่น เบอร์สี่ เลือดหายไปครึ่งหลอด เข้ามาแอบก่อนเพื่อนไม่ต้องรีบ เดี๋ยววงท้ายเราก็ได้ใส่กับเขาอยู่ดี อ้อมซ้ายตัวหนึ่ง เอาหนูแป้ง แจ็คกี้ โอ้ งานมาแล้วไง ไม่ใช่งานธรรมดาด้วย งานใหญ่ด้วยนะวิ
Double kill.
มือ sniper เหรอ ยิงไม่ได้ รอใกล้ๆก่อน ไกลมากรู้ไปถึง แล้วเหลือผมคนเดียวแล้วนี่หว่า แล้วฝั่งนู้นมีสี่ มีสี่แล้วไงล่ะไปหนึ่งก่อนเลย เอา ice wall อย่างนี้ ice wall อย่างนี้เลิกคุยเลย อัดระเบิดเหรอ มีเหมือนกัน มาดิ เครื่องระเบิดเหรอ เครื่องระเบิดเหรอ ล้มสอง
Double kill.
สามทิ้งไม่ให้ดึง เหลือสอง เครื่องเล่นกันสนุกสนานเลยนะ ระเบิดอ่ะ เสียงอยู่ข้างใน โอ้โห เครื่องลอยมาอย่างนี้ จะเอาให้ได้เลยใช่ไหม เฮ้ย มาเด้คองซวงเหรอ ดูด้วยว่าปืนใครโกง sniper ใช่ไหมตัวนี้ เกมเมื่อกี้ทำอะไรไว้ เอาไปหนึ่งลูกก่อน
Triple kill.
เกมเมื่อกี้ทำอะไรไว้ หนึ่งสี่เขาไม่เรียกลุมนะ เขาเรียกว่ามันเหลือคนเดียวไม่รู้จะเล่นยังไง โอ้ผมสรุปให้เลยแล้วกันนะ คุณผู้ชมก็ยังยืนยันคำเดิมนะครับว่าสกินปืนอันเนี้ยไม่ควรจะมีเข้ามาใน Free Fire เพราะว่ามัน โอ พี เวอร์เกินจนเสียสมดุลไปเลยนะครับ ใน สี่ วี สี่ เชื่อว่าถ้าเงินถึงคนก็จะต้องเปลี่ยนมาเล่นเวกเตอร์คู่สกินนี้แน่นอนลั่นหนึ่งที่มีความสามารถเหมือนกับลั่นสิบนะฮะ ยังไงเดี๋ยวรอดูผมเชื่อว่า จี เอ็ม ควรจะต้องปรับลงนะครับ เพราะถ้าเขาไม่ปรับลงเนี่ยเกมมันก็จะเสียสมดุลไปเลย หรือว่ามันได้มีสมดุลตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาก็เลยปล่อยให้เป็นแบบนี้เพื่อออกมาโกยเงินคนเล่นให้เยอะที่สุดนะฮะ อ่ะลองตัดสินใจกันดูนะครับ ทั้งหมดก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมล้วนๆนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ